สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้อาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าปกติไม่ได้ ทำกล้อง ออกมาเป็น vlog อย่างนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นเกม ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ไม่มีคลิปจะลง ก็อยากจะถ่ายคลิปนี้เก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึกแล้วกันว่าก่อนที่จะไปเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เก็บเอาไว้ดูเผื่อดูในอนาคตว่าคอมอะไรใช้ setup อะไร มีอุปกรณ์อะไรบ้าง พวกนี้นะครับ โอเค แล้วก็วันนี้จะมารีวิวโต๊ะคอม โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า มารีวิวโต๊ะคอมกัน เริ่มต้นอย่างแรก อะไรที่อยู่ข้างหน้าเรา อะไรที่อยู่ข้างหน้าเราตอนนี้พี่พันรักแมวพันรักแมวพันรักแมวกิน โดนัท น่ารักมาก ผมตั้งเป็น wallpaper ไว้นะ wallpaper Engine ตั้งไว้ <laughs> โอเคเข้าเลย โอเค ส่วนโน้ตบุ๊กตัวนี้ที่ผมใช้เป็น Predator Helios A16 นะครับ สเปคก็เป็น CPU เป็น Intel Core i5 13500HX นะครับ แล้วก็ CPU เป็น 4050 ปกติเลย แล้วก็ RAM เป็น 32 จิกนะครับ Storage เป็น M.2 เป็น 512 จิกนั่นเอง โอเค ต่อไปจอเรียบร้อยแล้ว ตัวโน้ตบุ๊กเรียบร้อยที่ใช้อยู่ปัจจุบัน เอาข้างๆก่อนเลย อันนี้สายนี่ เป็นสายหูฟังของผมนะ อย่าไปทีละอัน อย่าเพิ่ง สายนี้นี่เป็นหูฟังที่ผมใช้นะ เป็น Zero Red นะหูฟังยี่ห้อ Zero Red เดี๋ยวผมจะแปะ ขึ้นให้ดูว่าผมซื้อมาจากไหน หูฟัง Zero Red นี้ทำไมผมถึงซื้อเหรอ เพราะว่า มีพี่ ผมดูรีวิวพี่ในคนหนึ่งใน YouTube เนี่ย เขารีวิวแบบโอเคดีมาก แล้วก็ราคาจับต้องถึงง่ายมากแล้ว ส่วนอันนี้ผมไม่ได้เสียบไว้ตรงนะ แต่จะเป็นเหมือนอะแดปเตอร์จากหูฟังเก่าของ HyperX ซึ่ง device ที่มันโชว์ขึ้นบนคอมก็คือเป็น device ของ HyperX Cloud X นะครับ โอเค ต่อไป มารีวิว ชิ้นต่อไป นั่นก็คือคีย์บอร์ด ส่วนสวิตช์นี้เป็น Magnetic Switch แต่ชื่อรุ่นสวิตช์ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่ก็เป็น แบบ mod มาแล้วนะ ถ้าเกิดลองฟังดู โอเค ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นของ ATK 8เอ้ย68 ATK 68 นะ เดี๋ยวแปะขึ้นลิงก์ไว้ให้ว่าผมซื้อจากไหน ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใด แต่มานำเสนอ เป็นเมาส์ปัจจุบันที่ใช้ตอนนี้เป็น ของ Ajazz Apex สักอย่าง ครับจึงมีกล่องนะ เดี๋ยวผมให้ดูกล่องคือตัวกล่องนะครับ เป็น Ajazz Apex โฟกัสสิ โฟกัส โอเค Apex CE Specialist นะครับ เป็นเมาส์หลักในตอนนี้ เพราะว่าราคาค่อนข้างถูกเลยสั่งใหม่ เพราะว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือเมาส์หลักจริงๆผมอะคือตัวนี้เว้ย Razer P2 Pro นะก่อนหน้านี้เป็นสีดำผมเคลมไปแล้วรอบหนึ่ง นะก็เลยใช้ A ใช้ไปก่อนสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องเก่า ผม plan ไว้ก่อนนะว่า ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผม plan ไว้ว่าจะซื้อ คอมใหม่ ซึ่งผมจะเก็บอันนี้ไว้ใช้กับคอมใหม่ เมาส์ A ใจยังไม่จบนะครับ มันแถม แท่นชาร์จมาให้เหมือน feel เหมือนเป็น dongle ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มเฮิร์ตในการใช้งานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นประมาณนี้ นี้ก็เป็น จอยของ Xbox ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไร ไอ้รุ่นเนี้ย มัน 4-5 ปีได้แล้ว มันยังเป็น USB Type A เลย ดูดิ USB Type A ส่วนด้านนี้ตัดมานะ โอเค ไม่ตอนนี้เป็นSolo Cash จาก HyperX นะครับ ก็ โอเค อันนี้มีตำหนินิดหน่อยจากการทำงาน ตอนทำงานไปโดน โอเค ช่างมัน ต่อไปหมดยัง โอ้ ลืมได้ไง ตัวนี้แผ่นรองเมาส์ แผ่นรองเมาส์ของ X Gaming Punk นะครับ อันนี้ผมมีพอจะมี contact แหล่งที่มาว่าผมซื้อมาจากไหนราคา1,000 กว่าบาทเอง ใช้ได้นะแผ่นใหญ่ แต่นี่โต๊ะผมมันไม่พอไง <laughs> ก็เลยพเยพเยได้หน่อย ใช้ดีนะมันเป็น speed กึ่ง control ไม่ได้ลื่นอะไรมาก แล้วก็ยังควบคุมได้อยู่ ต่อไปด้านนี้ อันนี้เกี่ยวไหมอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งข้ามไปกัน ต่อไปด้านนี้เป็นจอ มอนิเตอร์ Acer อะไรก็ไม่รู้แต่ 75 เฮิร์ตซ์ใช้ตอน คอมเก่า แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ผมมาตั้งไว้เพราะว่าตอนที่ผมนั่งทำงานโปรเจกต์อะไรเงี้ย ผมไม่รู้ไง ผมก็ต้องเปิด 2 จอ เพื่อ search หาข้อมูลอะไรประมาณนี้ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกเปลืองไฟนะ ไฟแพงมาก โอเค จอพักไว้ก่อน ต่อไปด้านนี้เป็น หูฟังที่เอาไว้ฟังเพลงตอนออกกำลังกายหรือตอนนอน หรือเอาไว้ทำงานฟังเพลงต่างๆ ผมก็ใช้หูฟังอันนี้เป็น Sony Unitware นะ ไม่รู้ว่าชื่อเต็มอะไร โอเค ฐานข้างล่างก็เป็นอะไรเรียกว่าอะไรอะ โมไอ เดี๋ยวผมเอามาก่อน นี่คือแท่นโมไอไม่ได้เอาไว้สำหรับใส่หมวก หรือไว้ใส่หูฟังแต่อย่างใด แต่มันเป็น ที่ใส่กระดาษทิชชู่ม้วน แต่ผมตั้งใจไม่ได้เอามาทำอย่างนี้หรอก ผมเอามาใส่ตกแต่งห้องเฉยๆแล้วก็ผมก็เห็นนะมีหมวกก็โอเคหมวกมาใส่ เห็นมันคล้องได้ก็เอาคล้องไป หาที่เก็บ มันอยู่อย่างนี้ โอเค ต่อไปด้านนี้เป็น ส่วนของเคสเก่าคอมเก่าผมนั่นเอง แต่ข้างในไม่เหลืออะไรแล้วผมเก็บ ชำแหละอุปกรณ์เอาไปขายทำทุนหมดแล้ว เหลือแค่ ฮาร์ดดิสก์กับ SSD เดี๋ยวทวงผม 512 จิกกับฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ซึ่งมันมีคลิปเก่าก่อนหน้านี้ อยู่ซึ่งไม่แน่ใจว่าไฟล์พังหรือเปล่า ถ้าเกิดผมซื้อคอมใหม่เดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วก็ลงไป คุณก็ดูใต้คลิปแล้วกันนะ คลิปที่เหลือก็น่าจะเป็น Lethal Company นะ รู้สึกมันๆเลย เล่นกับเพื่อนนะ รอติดตามชมกันได้ นี่เคสก็เก็บไว้เอาไว้สำหรับ ไปประกอบคอมใหม่นะ ไว้ใช้นะฝุ่น เฟินอะไรก็ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวให้ร้าน เขาจัดการให้สนิมก็เริ่มขึ้นละ ก็เดี๋ยวให้ร้าน เดี๋ยวผมจะไปประกอบคอมที่ IHAVECPU นะครับ ถ้าเกิดพี่เปาสปอนเซอร์ให้คอมผมใหม่สักครึ่งราคา จะขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดเห็นผ่านมาคลิปนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะ แต่ซึ่งวันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มอนิเตอร์จอที่ผมสั่งไปเนี่ยเขาจะมาส่งวันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผม ให้ดูสเปคคร่าวๆที่ผมจัดไว้ นะครับ โอเค นี่คือสเปคที่ผมจัดไว้นะ จัดสเปคคอมในแอป IHAVECPU เลยซะทีเดียว เพราะว่าบางตัวมันไม่มีไง บางทีก็ไม่มีนะ ผมก็อยาก คร่าวๆว่าราคาเท่าไหร่ผมจะได้วางแผนเก็บตังค์ถูกนะ อันนี้ผมก็ดึงมาจากเว็บNBS ซึ่งเป็นการ์ดจอคร่าวๆประมาณนี้ ผมจะใช้เป็นการ์ดจออุ้ยแป๊บนึงโอเค เป็นการ์ดจอ ไม่ผมไม่ fix รุ่นหรอก แต่ผมเอาราคาประมาณนี้ เป็น 5070 3ใบพัดนะครับ 12 จิก ราคา 20,000 25,000 นะ ต่อไปก็เป็น CPU เป็น Intel Core i7 14 700 ไม่มี K เพราะมันแพงเกินไป เดี๋ยวถ้าเกิด มีงบเหลือหรือพี่เปาสปอนผ่านมาเห็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็อัพเป็น K เลย โอเค ต่อไปเมนบอร์ดเป็น ASUS เป็นเมนบอร์ด ASUS Wi-Fi นะ นี่รุ่นตามนี้เลย B760M EW Wi-Fi ต่อไปก็เป็น RAM 16x2 เป็น32 จิกนะครับของ Predator นะครับ Read เป็น DDR5 Read 6,000 นะ แล้วก็ ไป Power Supply เป็น Gigabyte จริงก็ไม่ fix หรอกว่าเป็นยี่ห้อ แบรนด์อะไร แต่ขอให้เป็น 850 วัตต์โกขึ้นไปก็พอ ต่อไป Storage เป็น M.2 ผมจะใส่เพิ่มเป็นของ Lexar Lexar หรือ Lexar วะเออ Lexar แล้วกัน เป็น1เทราไบต์นะ Read ไม่รู้จำไม่ได้ ต่อไปก็ชุดน้ำปิดนะ ผมใช้เป็นชุดน้ำปิดเป็น 3 ตอนของ Gigabyte ประมาณนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เขาเรียกว่าอะไร ไอตัวเคสที่ผมให้ดูก่อนนะเนี้ยมัน มันใส่ได้แค่2ตอนเพราะว่าอันเนี้ยมันใส่เฉพาะตัวส่วนบน ของเคสนะครับ ประมาณนี้ใส่ได้ส่วนบนของเคสมันก็น่าจะเป็น2ตอนแต่นี่ผม3ตอน เดี๋ยวดูหน้างานอีกทีส่วนนี้คือ พระเอกของวันนี้ นะไม่รู้ว่าจะมาส่งหรือเปล่า ว่าสิ เป็นมอนิเตอร์ ASUS ROG Strix นะครับ ขนาดหน้าจอ 27 นิ้วเป็น Panel IPS 2K นะครับ ประมาณนี้นี่คือ total ราคาทั้งหมด ที่ผมซื้อ 64,845 บาท ย้ำอีกรอบนะครับ สปอนเซอร์ได้นะครับ พี่เปา ครึ่งราคาก็ยังดี 30,000 ช่วย นักศึกษาคนนี้ด้วย นะครับ โอเค สเปคประมาณนี้ รอจอมาส่งเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปรีวิวจออีกทีนะทุกคน ปิด ดูความรักแมว
2,000 years.
โอเคท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้จอมาส่งเรียบร้อย จากวันที่เราได้รีวิวโต๊ะคอมไปวันนั้น 3-4 วันได้เพราะว่า <laughs> ลืมดูว่าบริษัทที่ส่งเนี่ยของ IHAVECPU เป็น DHL ซึ่งเขาหยุดวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งวันที่ผมสั่งซื้อไปเนี่ยวันที่ 7 เป็นวันชดเชยจากกีของวันที่ 6 เมษายนนะฮะมันก็เลยเขาบริษัทเขาเลยหยุด แล้วเพิ่งมาส่งวันนี้ถึงตอนช่วงบ่ายๆโอเคเรามา แกะกันดีกว่า แล้วก็มาจัดโต๊ะคอม ใหม่ด้วย เดี๋ยว set up ใหม่ ตอนนี้ ของยังรกอยู่ โอเค ขออนุญาต แกะสักครู่นะ กล่องใหญ่จริงกล่องซ้อนกล่องนะทุกคน นี่อันที่ผมสั่งเป็นROG ช่างมันนี่ ROG Strix XG2 เอ้ย XG 27 นิ้วนะครับ ACS Ultra เดี๋ยวนะ Ultra Fast Gaming Monitor นี่ โอเค แกะต่อไง มอบ โอเค ตอนนี้เอาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในกล่องก็จะมี อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือใบเซอร์ต่างๆ แล้วก็ อันนี้ก็ คู่มือ กับวิธีการประกอบนะ อันนี้คู่มือแบบ เทคนิคเชียนในการใช้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคู่มือในการประกอบจอ แล้วก็สติกเกอร์ ไม่รู้ว่าแปะตรงไหนนะ ROG สวย แล้วก็ ชิ้นต่อไปอันนี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋าใส่พวกสาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เขาแถมให้กับจอ แล้วก็อันนี้ เป็นน่าจะเป็นฐานรองใหญ่ชิบหายเลย อะไรวะ ใหญ่เท่า โน้ตบุ๊กเลยอ่ะ <laughs> โอ้ใหญ่โอ้โห ทุกคน holy shit นี่คือใหญ่ใหญ่กว่าแขนอีกนะ ยังใหญ่กว่าเฮีย ขออนุญาตเอ้ยขออภัยครับหยาบโหใหญ่จริงจอก็ใหญ่อย่าบอกนะมันใหญ่กว่าจอนี่กะจอนี่มันกี่นิ้ววะ24และจอเฮียนี่27 holy shit ทุกคน โอ้ ขอแกะสักครู่นะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้ว่า เหนื่อยแค่ไหน นะครับ <coughs> โอเคผมจะสรุปให้ฟังนะ ตอนแรกเนี่ยผมซื้อมาคิดว่า27นี้ไม่ใหญ่เว้ย ผมคิดว่าไอ้จอเนี้ย มันใหญ่สำหรับผมแล้ว ซึ่งน่าจะเป็น24นิ้ว แต่นี่มันแต่เนี่ยมัน27ยี่โคตรใหญ่อะ <laughs> ดูดิทุกคน แผ่นนี่ใหญ่กว้างกว่ามือผมอีกนะดูดิ แล้วป้องนี่แข็งแรงมาก โอเค ประมาณนี้นะทุกคนนี่ให้ดูด้านหลัง ว้าวโคตรใหญ่ เดี๋ยวผมจะ set up อีกทีนี่ผมวาง ไว้ก่อน ก็ขอบคุณจากร้าน IHAVECPU นะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมแต่อย่างใด แต่ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมแนะนำให้อยากไปซื้อนะครับ บริการดีครับ ขนส่ง DHL แต่ข้อเสียคือวันหยุดไม่ส่ง แล้วก็วันหยุดราชการไม่ส่ง แต่ 100% แน่นอนว่าสินค้าของคุณปลอดภัย ขอบคุณพี่เปานะครับ แล้วก็ส่วนคอมผมสปอนเซอร์ได้นะครับ ถ้าเกิดผ่านมาเห็นอะไรอย่างนี้ โอเคครับ ตอนนี้ผม setting หน้าจอเรียบร้อยแล้ว จอใหญ่จริง เดี๋ยวไปปรับ setting เพิ่มเติม เดี๋ยวอันนี้ไม่แกะเลย ขอแกะก่อน เฮ้ย แกะแล้วประกันไม่หายไหมเนี่ย แกะไม่วะ ไหว นะ ROG ขออนุญาตแกะนะครับ เฮ้ยหรือ ROG สนับสนุนผมก็ได้นะ ประกอบคอมแบบสปอนเซอร์อย่างเงี้ย คอม ROG ยกเซตเงี้ยผมเปลี่ยนให้ได้นะ แกะแล้วนะครับ ROG วับ แต่ประเด็นตอนนี้ทุกคนครับ ตอนนี้ สายนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมที่ยังไม่ได้ขายไปมันเขาไม่มีสายพอร์ตนี้มาให้ ซึ่ง ก็เก็บไปก่อนนะครับ รอใช้กับคอม ตอนนี้เรียกหาสปอนเซอร์อย่างเดียวเลยครับ โอเค ทั้งพี่เปาทั้ง <laughs> ROG สปอนเซอร์ผมได้นะครับ อุปกรณ์ ROG ยกเส้นอะไรเงี้ย ไม่ก็พี่เปาสปอนเซอร์ <laughs> ตอนนี้หาได้สปอนเซอร์อย่างเดียว โอเค ต่อ อุ้ยจอใหญ่จัด ดูดิทุกคน โอ้โหคันลักเมย์แบบบกมือแบบบึ้มบึ้มเลยดูดิ แบบ บกมือแบบบ๊ายบายอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเล่นจริง ว่าจะเป็นยังไง ผมตั้งชื่อช่วงคลิปนี้ว่า อันนี้แล้วกัน เบื่อแล้วเกมอ่ะ <laughs> มาลงคลิปอย่างนี้ดีกว่า เจอกันนะผม บ๊ายบายบ๊ายบาย
แต่ครับจบไปกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิวโต๊ะคอมแล้วก็จอใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาจาก
ขอต้องแมว
IHAVECPU นะครับสนุกกันไหมถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะเพื่อที่จะได้ทำแบบคลิปแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เพราะมันเป็นช่วงใหม่ที่ผมตั้งมาคือเบื่อเลิกเกม ถ้าเกิดในคลิปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมพูดไปเท่าไหร่ว่าเกี่ยวกับการขอสปอนเซอร์ให้กับค่าของใครก็ขออภัยด้วยครับ <laughs> ถ้าเกิดพี่อยากได้ดีของไหน ROG หรือพี่เปา IHAVECPU สามารถสปอนเซอร์ผมได้นะครับซึ่งคิด ROG ยกเซตหรือพี่เปาสปอนเซอร์สเปคคอมให้ผมครึ่งราคาที่ผมเคย ตัดไปในคลิปเองถ้าเกิดให้ได้ผมก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใน EP ต่อไปไว้เจอกันผมบ๊ายบายจ้า